สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเบนซ์นะครับผม E-Coupe นะครับคันนี้ปี 13 นะครับ ไมล์ 90,000 โลเท่านั้นนะครับผมคันนี้เพิ่งเข้าใหม่นะครับ พอดีเพิ่งเคลือบแก้วมาด้วยนะครับ คันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมพาดูภายนอกและภายในกันนะครับคันนี้ การันตีเลยว่าสวยมากอ่ะไปดูกันเลย ก็ฝาก Benz E-Coupe ด้วยกันนะครับคันนี้ปี 13 นะครับไมล์อยู่ที่ 90,000 โลเท่านั้นนะครับผมคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ราคา 1,290,000 บาทเท่านั้นนะครับคันนี้รถศูนย์นะครับหายากนะครับมือเดียวนะครับผมคันนี้ออปชั่นที่ให้มานี่คุ้มมากๆนะครับจัดเต็มนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยกันนะครับกับเพจอนุชาซื้อขายรถหรูนะครับผมหรือจะเป็น YouTube นะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ